สดีครับทุกคนที่เข้ามาฟังนะ ถ้าเข้ามาฟังแล้วถ้าอย่างไรนะครับ ให้กดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราช Facebook หมอภัทรยิปซีโคราช หรือช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชสำหรับวันนี้คือวันวันที่สิบนะ วันพุธที่สิบใช่ไหมวันพุธที่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะทักทายทักทายกันนะครับนะครับนะครับ มาเจอคำถามนี้ผมจุกเหมือนกันนะ แต่ผมต้องตอบเนาะแต่ตอบแบบให้มีเหตุและผลแล้วกันนะครับคำถามคือทัศนาวันเศรษฐนาวาเพิ่งอายุสิบเก้าปีนะนะนะครับ ชื่อเลิฟนะสิบแปดปีดีกว่านะครับ เด็กในท้องมีโอกาสเสี่ยงแท้งไหมนะครับ เมจิเชียนผมขอพรผมคุ้มครองให้เด็กในท้องปลอดภัย และเด็กในท้องมีบุญบารมี ขอให้สิ่งดีๆคุ้มครอง เป็นกำลังใจให้นะครับ คือคือเมดิเชียนเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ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 พอดีเขาถามคำถามนี้มาจริงๆคำถามพวกนี้หลายหมอจะไม่ค่อยกล้าตอบนะครับ เพราะว่าเป็นเซนซิทีฟนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ผมต้องตอบเนาะนะครับทุกคนกดแชร์ไปนะครับนะครับ คุณอาภาพันธ์นะครับ ขอให้โชคดีขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้รับงานใหญ่ๆโตๆนะนะท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูพัฒน์ก็ยินดีนะจ๊ะนะนะครับ อืมต้องตอบหลายคนนะเนี่ยขออนุญาตนิดนึงเนี่ยกลับมายังจ๊ะขออนุญาตนะตอบช้าก็ต้องขออภัยกันเด้อถามมาต่อไปด้วยครับนะนะครับ
อื่นไม่ตอบแล้วแหละ
ก็ ก็พยายามจะตอบให้หมดนั่นแหละนะครับ
คุณอาภาพันธ์นะครับขอให้โชคดีขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้รับงานใหญ่ๆโตๆนะท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวครูพัฒน์ก็ยินดีนะเชียร์
มาต่อนะครับขวัญขวัญขวัญนี่ผมตอบคำถามไปยังครับยังไม่ตอบเหรอขวัญกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะสังเกตง่ายๆนะครับขวัญในเรื่องของความรักของขวัญขึ้นสามไม้นะถ้าขึ้นสามไม้เนี่ยหนึ่งเราอาจจะมีความรักเข้ามาเป็นระยะ หรืออาจจะมามารอบตัวเราหรืออาจจะไม่ใช่คนเดียวก็ได้นะขวัญนั่นคือสิ่งที่บอกนะความรักนะไปได้สองในในแรกก็คือ คนที่เข้ามารักเราเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้ว แต่เราเป็นคนที่เขาเผื่อเลือกอีกคนหนึ่งตำแหน่งหนึ่งนะแต่ตำแหน่งที่สองขึ้นสามไม้เนี่ยมันหมายความว่าอ่าบางทีบางตำราหมายความว่าเราอาจจะมีความรักเข้ามาซ้อน หรือมีความรักที่ไม่ใช่คนคนเดียวมาให้เป็นตัวเลือกนะนั่นคือสิ่งบอกไว้นะไฮยี่สิบสองปีแฟนทำไมเงียบไปครับ ตก แปดเหรียญดูว่าจากนี้ไปถึงสองเดือนนี้จากเดือนนี้กับสองเดือนนี้ทิศทางเป็นในเชิงบวกไหมเขาทุ่มเทให้เราไหมแล้วเขากลับมาเป็นคนดีกับเราไหมเขากลับมาเป็นคนดีกับเราไหมถ้าเขาไม่กลับมาเป็นคนดีของเราแล้วเขาเงียบไปเฉยชาขึ้นแปดเหรียญนี่หมายถึงการทุ่มเทให้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ตีโจทย์อย่างนี้ดีกว่านะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะคะ นะคะนะคะ ร่วมทำบุญน้องอาหารน้องหมาขอบคุณมากนะครับที่ร่วมทำบุญให้กับอาหารน้องหมาน้องแมวนะคุณอภาพันธ์ตั้งธงชัยเป็นกำลังใจให้นะครับ นะนะครับมีคำถามก็ถามครูพัฒน์ได้อีกเนาะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะครับ ทุกคนนะครับเหนื่อยท้อแท้คิดถึงกันนะให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะตอนนี้นะหลายคนก็ลำบากนะหลายคนก็ลำบากเรื่อง อ่าให้อะไร อุปสรรคขวากหนามทุกอย่างนะแต่ผมว่าชีวิตมันต้องผ่านไปให้ได้นะผมอยากให้ทุกคนผ่านไปให้ได้กับปัญหาต่างๆนะเป็นกำลังใจแล้วสู้ๆเนาะมีคำถามถามอีกได้ครับผมไม่รำคาญนะนะบางคนบอกฉันถามสามคำถามสี่คำถามได้ไหมก็วันนี้ผมจัดเต็มไงจะถามทำไมล่ะคำถามหนึ่งคำถามถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าให้รายละเอียดหน่อยมีเรื่องเล่าหน่อยนะอย่าถามความรักสองพยางค์เลยอย่าถามการงานสองพยางค์เลยคือต้องขยายหน่อย อ่างานที่ทำอยู่อ่าจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งไหมอ่าความรักคนนี้คลุมเครือเหลือเกินคือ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 คนที่ใช่ไหมขอแค่อายุแล้วก็คำถามที่มันคมๆชัดๆลึกๆวันนี้ไม่ได้มีกฎกติกาอะไรนะแต่คนไหนลูกค้าเก่าก็ใส่ยิปซีคือชีวิตวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนก็ได้อันนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือกันก็จะได้คำถามคำตอบที่ชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะครับ ขวัญตอบแล้วเนาะของน้องขวัญเนาะนะครับ น้องขวัญจะมีความรักที่ดี นะคะ นะครับ <laughs> มีโชคมีลาภน้องเก๋แบบช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับพี่อาภาพันธ์ตั้งธงชัยขอบคุณมากๆนะครับนะที่ช่วยแต่ก็จริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ จริงๆถามว่าทำไมผมไอ้ตัวนี้มันนอนกับผมตลอดมันชอบมานอนกับผมไงจริงๆมันมีหลายตัวถ้าใครเห็นผมใครเป็นเพื่อนเฟซผมจะเห็นว่าผมมีหมาแมวเยอะถ่ายเยอะนะครับนะฮะนะแต่ตัวเนี้ยมันชอบมันชอบมานอนเล่นกับผมนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวเป็นเพศเมียแต่ทำหมันแล้วนะครับนะนะแต่อายุไม่กี่ขวบอายุสามขวบอายุสามขวบ แต่เอแต่เอเนี่ยเอา ผมชอบผมรักหมารักแมวเหรอสัญชาตญาณในอดีตผมผมไม่ได้รักษารักรักรักหมารักแมวพออายุเยอะขึ้นปรากฏว่า เห็นการทรมานสัตว์มากขึ้นก็เลยเก็บแมวเก็บแมวธรรมดามาเลี้ยงอยู่ตอนนี้อยู่เจ็ดตัวแล้วก็ หมาธรรมดาผมไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าแต่ก่อนผมเลี้ยงหมาอยู่นะครับหมาธรรมดาเลี้ยงเลี้ยงหมาไทยเลี้ยงสองปีเขาก็ตาย เขาก็เขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บตายผมก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงหมาปอมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ คุณจ่าเป็นกำลังใจให้ครับขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคุณจ่านะครับนะครับนะ น้องก๊อฟครับ คนที่แอบชอบ เขาจะชอบผมไหมครับ คนที่เงียบไปนั่นเหรอน้องก๊อฟ เอ่อน้องก๊อฟต้องสร้างคะแนนเครดิตนะครับมันยังเป็นระดับกลางๆยังไม่ชัดเจนนะน้องก๊อฟนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะต้องสร้างคะแนนและเครดิตขึ้นมานะครับ คือคนเราอ่ะผมว่าค่าของค่าของคนเรามันอยู่ที่การกระทำและผลงานนะ ผมยกตัวอย่างลูกลูกสาวผมว่าเป็นคนที่นิสัยดีมากลูกสาวบุญธรรมนะครับแต่นางดูดวงแม่นมากแล้วนางตอบคำ <coughs> ตอบคำถามได้ดีกว่าผม นะนางตอบคำถามได้ดีผมจะลืมไปกดตามเพจอมยิ้มทาร์ไดอารี่ด้วยนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ขออนุญาตนะตอบสลับกันไปนะครับมีโอ้กี่คนเนี่ยผมยังค้างอยู่เหรอ นะครับ ยี่สิบปีบีความรักโสดลักษณะของเนื้อคู่เป็นคนไทยชาวต่างชาติครับขึ้น High Princess ตำแหน่งขึ้น High Princess ระวังบุคคลที่มีเจ้าของ เข้ามาในชีวิตเรา ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างชาติแต่เน้นคนไทยไว้ก่อน นะครับนะครับ ท่านใดอยากเช็คดวงแม่นยำนะครับสามารถไปติดตามที่เพจอมยิ้มทาร์ไดอารี่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเพจนั้นเขาจะ แม่น <laughs> พูดไงดีวะแม่น <laughs> นะเป็นเพจอมยิ้มทาร์ไดอารี่เป็นของเป็นของลูกสาวนะครับตรงนั้นนะครับ ถามว่าแม่นมากไหมผมว่าแม่นมากนะนะในความรู้สึกแล้วก็ การตอบการอะไรจะดีกว่าผมเนาะประมาณนั้นนะครับผมอาจจะเป็นปากคนปากหมานะครับแต่ลูกสาวผมเนี่ยตอบดวงดีนะดูดวงค่อนข้างแม่นยำนะครับไปกดติดตามได้นะเพจอมยิ้มทาร์ไดอารี่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ ฝนอายุสามปีจะได้งานเร็วๆนี้ไหมคะ ขึ้นสี่ไม้น่าจะมีโอกาสได้งานที่ดี เร็วๆนี้นะครับ อ่ะมาต่อนะครับ อาจะมีโชคลาภไหมคุณอาภาพันธ์นะสิบหกมิถุนายนนะครับ เฮอร์มิสครับเริ่มมา <laughs> รู้สึกว่าโชคลาภของคุณอาภาพันธ์ตั้งธงชัยนะไม่ใช่ตั้งวัฒนานะตั้งวัฒนานั้นอีกคนหนึ่งนะครับคุณอาภาพันธ์ตั้งธงชัยนะครับนะครับ จริงๆชื่อสวยนามสกุลสวยแต่มันขัดกันนะมันเหมือนกับว่ามันมันมันเหมือนกับชื่อกำลังไหลแล้วมันมีกำแพงใหญ่กั้นประตูเปิดต้องเปิดประตูก่อนมันจะทำอะไรค่อนข้างที่มีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะในชื่อนามสกุลนี้นะแต่ถ้าเราคิดในเชิงบวกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับไพ่ขึ้น The Hermit Hermit มีโชคลาภแต่โชคลาภมาจากอะไรนะครับโชคลาภมาจากสิ่งที่เราสร้างบุญกุศลจากน้องหมาน้องแมวอ่าแล้วก็ทำบุญผมเสริมนิดนึงทำบุญเวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะเราทำธุรกิจเกี่ยวกับสมที่เนี่ยผมบอกว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางสถานที่นี้ก็ได้เอาน้ำเอาขนมไหว้ไม่ต้องเปิดขวดนะเอารัดยางขนมก็ไม่ต้องฉีกถุงนะเกินสี่สิบห้าทีไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาขนม เอาขนมหรือเอาไอ้น้ำที่เรารัดยางเนี่ยเอาไว้ทานเองได้ฟังนิดนึงนะเวลาเราไปที่ไหนไม่ว่าไปถมที่ที่ไหนหรือทำงานอะไรที่ไหนเนี่ยเราไหว้เจ้าที่เจ้าทางฟังนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะไม่ใช่ไหว้สัมภเวสีนะถ้าไหว้สัมภเวสีคือไหว้ของพวกนี้ทิ้งไปเลยแต่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเราสามารถเอาขนมนมเนยเนี่ยเอาไว้เก็บไว้ทานได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ไพ่ขึ้น Hermit นะถามว่าจะมีโชคลาภไหมอยู่ที่ตัวเราผมยังพอว่ามันมีโอกาสลุ้นเหมือนกันเรื่องของโชคลาภนะครับถ้าอยู่บ้านอยู่ช่องก็ลองไหว้เจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดูยังมีสิทธิ์ลุ้นยังมีโอกาสได้นะขึ้น Hermit นะแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าในบ้านคนไหนอายุสูงถ้าเราดูแลท่านได้ถ้าท่านยังยังอยู่นะเราไปดูแลท่านหรือพาท่านไปวัดไปวากดนักกุศลให้บรรพบุรุษด้วยจากหนึ่ง สอง สามเดือนนี้ขยายความว่าเรามีโอกาสรับทรัพย์เอ้ยขอโทษทีนอกจากรับทรัพย์อาจจะมีโอกาสมีงานอะไรใหญ่ๆเข้ามาอีกก็ได้นะครับเพราะไพ่ขึ้น Hermit นะ Hermit นะแปลในแง่ดีโดยเฉพาะพวกที่ดินพวกทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะครับ อ่ะมาต่อมาต่อนะครับอืมมาต่อนะครับ มีโอกาสตั้งครรภ์ไหมคะน้องอ้อมกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะคะสองไม้เท้ามีโอกาสตั้งครรภ์ค่ะแปลได้แปลกนะบางทีบางคนบอกว่าสองเดือนอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้ถ้าแบบกำลังบุญเราตั้งแข็งแกร่งแต่บางทีบางตำราบอกว่าสองปีประมาณนั้นนะ ทำไมแฟนเงียบไปผมตอบแล้วนะครับนะครับนะคุณอ้อมนะครับช่วงนี้ไปทำบุญกับ เด็กกำพร้าว่าเด็กอนาถาก็ดีนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คนในความทรงจำนะครับแชร์แล้วคุณกุ้งนะอายุสามสิบสี่ปีนะครับวันพุธกลางวันถ้าบอกเรื่องแฟนกับพ่อเขาจะรับได้ไหมท่านจะว่าอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเขาพ่อใครอะลูก ไม่เข้าใจเดี๋ยว เรื่องแฟนเรื่องอะไรลูกขยายความได้ไหมครับผมผมมีเรื่องราวมันไม่ชัดเจนอะบอกแนวไหนอะฮะ ช่วยขยายความได้ไหมฮะคนในความทรงจำนะแชร์แล้วค่ะแอนอยากทราบว่าสามีคนจีน มาเลเซียที่อยู่ด้วยกันเขาจะรักเรามากไหม Temperance นะก็รักเรานะแต่ Temperance เนี่ยเหมือนเดินทางไปมาหรือเปล่าแต่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่แปลว่าเขาไม่ใช่มีเราคนเดียวคืออุ้ยผมพูดอะไรออกไปจริงๆผมพูดไม่ผิดหรอกแต่ว่าผมกำลังบอกว่า คือ Temperance เนี่ยถ้าอยู่คนละที่ก็อาจจะรักเรามากมายพอสมควรแต่ถ้าอยู่ที่เดียวกันทำไมขึ้น Temperance อะ Temperance เนี่ยบางคนเนี่ยแปลว่าคนที่เรารักเราชอบอาจจะไม่ใช่มีเราคนเดียวถ้าถามว่ารักเราไหมก็รักเราแต่ Temperance แปลว่าการถ่ายเทไงต่างชาติหรือการถ่ายเทอะไรเงี้ยมันแปลได้กว้างนะคะนะครับนะกดแชร์ไปค่ะดูดวงแล้วกดแชร์ไปนะคะนะครับนะครับดูดวงแล้วกดแชร์ไปค่ะนะครับนะนะครับนะครับช่วยแชร์เป็นสะพานบุญให้ครูพัฒน์ด้วยเด้อหนังสือเล่มที่อ่านไม่จบว่าอย่างไรครับโอ้โหหกสามเก้าห้ารวยมั่งคั่ง มันหกห้าเก้าสามหรือเก้าห้าหกสามหรือสามเก้าหรือหกห้าเอายังไงกันแน่เลขงวดนี้นะครับปีกระต่ายอะที่ขอพระแม่อุมาไว้จะสำเร็จไหมโดยส่วนใหญ่มักจะสำเร็จนะครับพระแม่พระอุมาเป็นสิ่งที่ผมนับถือมากโอมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้โดยส่วนใหญ่มักสำเร็จหรือมีความสำเร็จเข้ามารออยู่ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะใช่แล้วค่ะทำไมมีอาการปวดหัว โอ้หก หกเหรียญเดี๋ยว หกเหรียญเดี๋ยวตาช่างเดี๋ยว น้องน้องน้องครับอืมแปลยากว่ะตรงนี้เอางี้ดีกว่าครับถ้าหกเหรียญเนี่ยแปลว่าเป็นการผู้ให้น้องลองไปทำบุญแบบผู้ให้ก็ได้นะผู้ให้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าการเงินเงินทองเราฝืดสมมุตินะเราอาจจะไปช่วยเรื่องสาธารณกุศลที่ไปล้างถ้าเราเป็นคนพุทธก็อาจจะไปช่วยเขาในล้างจานวัดล้างห้องน้ำวัดไปทำความสะอาดวัดนะครับอ่าเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็รดน้ำมนต์พระไม่ซ้ำวัดอะไรอย่างนี้นะครับพระไม่ซ้ำพระที่ พรรษาสูงๆนะเพราะว่าตกหกเหรียญแปลว่ามันมีเรื่องของวัฒนอ่าเขาเรียกอะไรพัฒนาการของคำว่าเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ประมาณนั้นนะครับอันนี้อันนี้ตามความเชื่อของผมนะสิ่งที่สองก็คือมีโอกาสก็ไปไปตรวจโรงพยาบาลธรรมดาดูด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะทุกคนอย่าลืมกดปรับเฟซบุ๊กสาธารณะด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะครับ สามีจะเลิกจริงไหมคะธิดาอาพรพิทักษ์ หกดาบ อาจ ตอบยาก อันนี้ตอบยากนะ แต่ถามว่าจะเลิกกันถาวรหรือจะห่างกันไกลไหมถ้าบุญมันเสมอกันเนี่ยมันหมด เวลามันก็ต้องไปแต่มองดูแล้ว น่าจะไม่ได้เลิกกันจริงน่าจะมีโอกาสวนเวียน ไปมาไปหามาสู่หรือเจอกันบ่อยๆก็ได้ คือหกดาบอะ อย่างไรก็แล้วแต่ถึงจะเป็นหกดาบก็จริงอยู่แต่ว่าดาบตรงเนี้ยมันดาบมันวิ่งพุ่งเข้าหาตัวดาบมันยังเรียงสวยงามอยู่ผมว่ามัน ขัดแย้งกันห่างกันสักพักเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสกลับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ นั่นคือสิ่งที่หมอพัฒน์มองเห็นนะครับ ครับกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับแชร์แล้วนะครับนันอายุสิบเจ็ดปีนะครับเกิดสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ปีมะเมียกลางคืนนะครับปีมะเมียกลางคืนนะฮะ กลางคืนถามเรื่องคู่รักมีแฟนแล้วเหรอลูกหนูมีแฟนแล้วใช่ไหม หนูมีแฟนแล้วแต่ว่าเนื่องจากหนูอายุสิบเจ็ดปีแชร์รีออดเอาง่ายๆประคับประคองกันไปสองปีนี้น่ะจะอยู่ด้วยกันรอดไหมมันเหมือนกับว่ามีดวงชะตาที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเคลื่อนไหวนะครับหมอพัฒน์ต้องพูดแบบกว้างๆไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าอายุหนูเกณฑ์ยังไม่ตกยี่สิบสองปีนะครับฉะนั้นอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเคลื่อนไหวนะทิศทางเป็นลักษณะตรงนั้นนะครับนะครับจบแล้วนะครับ ฝนครับมีที่มาฝนมีเรื่องเล่าไหมเลิกประกันอะไรครับฝนฝนลองเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงฝนใส่อายุฝนมาหน่อยแล้วก็บอกเรื่องเล่ามานิดนึงนะครับนะนะฝนนะนะวันนี้ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะแต่อยากให้ทุกคนฝากไปกดติดตามในอ้อมใจในในช่อง YouTube Channel หน่อยนะชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชนะเพราะมีการเช็คดวงระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับวันนี้เราง่ายๆกันเนาะ นะครับ คำถามที่สองจ่าเอกนะครับนะครับ ปูนะครับสองตุลาสามสามปีเมียรับราชการทหารเรือทำธุรกิจเกี่ยวกับแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์มีคน ชื่อแอปพลิเคชันชวนคนมาใช้จ่ายค่ามือถือผ่านอินเทอร์เน็ต สามารถสร้างรายได้ไม่ทราบว่าจะประสบความสำเร็จไหมครับไพ่ขึ้นสองถ้วยนะครับถ้าทำบนพื้นฐานแพลตฟอร์มแห่งความถูกต้องแพลตฟอร์มรูปแบบที่ทิศทางชัดเจนแล้วการทำงานต่างฝ่ายไม่มีรับคมคมในกันมีการเกื้อกูลกันนะครับวางแผนงานดีๆหมอพัฒน์ก็ว่าไปได้สวยนะครับแต่ว่ามันเป็นการค่อนข้างค่อนข้างที่จะเริ่มต้นทำนะก็ค่อยๆ ค่อยๆทำแล้วกันเนาะมันก็มีโอกาสสำเร็จนะขึ้นสองถ้วยคู่นะครับยังไงก็ขอให้สมพรสมปรารถนานะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ แอนนะครับสามีคนจีนเขารักเรามากไหมผมมองดูเด็กถือเหรียญนะครับผมมองดูแล้วถามว่ารักเรามากไหมถ้าให้ผมดูอาจจะรักเราแต่ว่าความรักของเขานั้น ไม่ใช่แค่ มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ด้วยอ่ะมันอาจจะไม่ใช่รักเราเต็มที่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเนาะเข้าใจเนาะนะครับ ทำไมแฟนเงียบไปผมตอบแล้วเนาะว่าแฟนเงียบไปเขาอาจจะมีคนอื่นอุ๊ยไม่เอาอีกแล้วไม่น่าปากเสียเลยเขาที่เขาเงียบไปอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายอื่นด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ก๊อฟนะครับ ผมตอบแล้วนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกทุกคนนะครับผมตอบเนาะนะครับนะ นะครับ จันเพนคำแป้นนะครับกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับนะครับนะเกิดที่สี่เจ็ดจันเพนรุ่นเดียวกับลูกสาวต่อมปลายเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูบอกว่าจะได้เรียนต่อมปลายไหมมีอุปสรรคขวางหนามอยู่นะลูกนะหนูค่อยๆใจเย็นค่อยๆแก้ไขนะลูกนะเรื่องการเรียนเนี่ยบางคนก็เสียโอกาสบางคนก็ไม่เพียบพร้อมบางคนก็มีปัญหาติดขัดแต่เราสามารถเรียนเสริมเพิ่มเติมได้หรือบางทีเราไปเรียนรัฐบางคนนะจังหวะโอกาสไม่ได้คือดวงหนูไม่มีอุปสรรคขวางหนามไงแต่พอมีอุปสรรคขวางหนามก็ชะลอก็ไปสามารถเรียนอ่ะเรียนศึกษาพิเศษได้แล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัยต่างๆก็ได้อย่างรามคำแหงอ่ะเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางครูพัฒน์ก็เห็นไหมใบประกาศครูพัฒน์ก็จบตรงนั้นมาซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังอะไรเงี้ยฉะนั้นลำบากหน่อยนะลูกนะช่วงนี้ เอาเป็นว่าหนูก็พยายาม active ตัวเองให้ได้เรียนแล้วกันนะนะแต่ถ้ามันคลาดเคลื่อนยังไงก็เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวหาจังหวะหาโอกาสดีกว่าเนาะเพราะไพ่มีอุปสรรคขวางหนามอยู่นะครับ นะครับฝนจ๋าประกันเรื่องอะไรฝนบอกครูพัฒน์ด้วยนะครับฝนครูพัฒน์จะได้รู้นะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับครูพัฒน์ขอทำนายตรงนี้ต่อหนึ่งนะครับนะ ขออนุญาตลงอ่า อ่าช่อง YouTube นั่นอีกสักครั้งนะน่าจะเป็นอันที่สี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับนะ